คุณเก่งคะ ครั้งก่อนเราคุยกันไว้ คุณเก่งบอกว่าทองคำปลายปีเนี่ยมันจะไม่พุ่งแรงไปเร็วเหมือนต้นปี ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยมันใช่คุณเก่งมันเริ่มเข้าเขาแล้วค่ะ อยากถามคุณเก่งต่อว่าปลายปีทองคำยังมองกรอบเดิมไหมคะ 43,000 มีขยับไหม
ต้องย้อนกลับไปนิดนึงครั้งที่แล้วเนี่ยเราน่าจะคุยกันสักประมาณ เดือน 5 ตอนนั้นเนี่ยทองผมจำได้อาจจะแบบคลาดเคลื่อนบ้างจำได้ประมาณสัก 2,300 กว่า เงินบาทก็ประมาณสักค่อยๆขึ้นมาจาก 33 ไปถึงสัก 30 ใกล้ๆ 37 อะไรเงี้ยนะครับแถวๆนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็จะมองว่าการปรับตัวขึ้นของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมีโอกาส ไปต่อในทิศทางนี้ได้น้อย คือถ้าเกิดว่าจะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้บาทอ่อนกว่านี้ได้เนี่ย ปัจจัยนั้นก็น่าจะกดดันราคาทอง ก็จะเห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆ สุดท้ายเนี่ยบาทก็จะกลับมาแข็ง อาจจะแข็งเร็วกว่าที่ผมคาดบ้างนะครับ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรอบของค่าเงินบาทและราคาทองคำ ในประเทศเนี่ย จากวันนี้จนถึงปลายปีเนี่ยผมยังมองในกรอบนี้อยู่ ก็ประมาณสัก 38,000 43,000 ก็ยังมองอย่างนี้อยู่เหมือนกัน แต่จริงๆแล้ว favor ไปในทางขึ้นมากกว่าเดิม
ทีนี้ทองคำโลกค่ะ หลักๆรอบนี้เนี่ยขึ้นมาจากเรื่องดอกเบี้ยเนาะก็คือ คุณเก่งเนี่ยมองเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยไว้ยังไงบ้างคะ
จะบอกว่าทองคำขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยไหม ผมอย่างนี้ตัวอย่างเมื่อคืนเลย ตัวอย่างเมื่อคืนเนี่ยเราเห็นได้ว่า forecast ของ การให้น้ำหนักของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเปลี่ยนไป มีผลต่อราคาทองคำไหม แทบไม่มี หรือก่อนหน้านี้เนี่ยในรอบของปีที่แล้วเนี่ยที่ดอกเบี้ยค่อยๆปรับตัวขึ้นเนี่ย ทองคำลงไหม ไม่ลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะบอกว่ารอบนี้เนี่ยทองคำขึ้นหลักๆมาจากอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ผมจะ ค่อนข้างลังเลถ้าจะให้เห็นด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าถามว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ๆอันนี้สมมุติเฉยๆนะ ว่าเงินเฟ้อเนี่ยดีมากเลย ประกาศสมมุติตัวเลขรอบเดือนหน้าต่ำกว่า2แล้วก็ year to year เนี่ย year on year ต่ำกว่า2แล้วก็ตัวของ จ้างงานก็ดีแบบเซอร์ไพรส์เลยต่ำกว่า4ดอกเบี้ยจะลงเยอะเลยนะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมเดาว่าทองไม่ขึ้นดีไม่ดีถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยทองลงด้วยซ้ำเพราะว่า ตัวของถ้าเกิดอยู่ๆดอกเบี้ยลงโดยเศรษฐกิจอเมริกา ไม่เข้าสู่ recession เนี่ย ผมเชื่อว่าหุ้นอย่าง NASDAQ เนี่ยโอ้โหวิ่งตับแลบ จะเกิดการเทขายทอง มาลงในหุ้น เพราะฉะนั้นคือที่พูดมาทั้งหลายทั้งมวลจะบอกว่าดอกเบี้ยรอบนี้ไม่ใช่ปัจจัยหลักของราคาทอง ถ้าเกิดกลับไปว่างั้นทองขึ้นรอบนี้ปัจจัยอะไรเป็นปัจจัยหลักผมเชื่อว่ามันเป็น basic case ว่าตัวนี้เป็น safe haven ของรอบนี้จริงๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจผันผวนไม่แน่ใจว่าความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์เป็นยังไง หรืออาจจะมีอยู่บ้างที่การเลือกตั้งของอเมริการอบนี้เนี่ย สุดท้ายการถ่ายส่งมอบอำนาจเนี่ยราบรื่นไหม ผมว่าจะเป็นประเด็นไม่ได้เป็นประเด็นว่าใครได้นะเป็นประเด็นว่าสุดท้ายการส่งมอบอำนาจของรอบนี้ราบรื่นไหมที่ยังเป็นปัจจัยที่แบบคอยเกื้อหนุนราคาทองอยู่ส่วนภูมิรัฐศาสตร์ที่เรา เคยกังวลกัน ก็ยังอยู่หมดจริงๆก่อนหน้าจะมียูเครนก่อนหน้าจะมีเรื่องของยูเครนก่อนหน้าจะมีเรื่องของปาเลสไตน์ เรามีจุดที่เป็น hotspot มากๆอย่างทะเลจีนใต้ซึ่งก็ยังอยู่เหมือนเดิม ดูร้อนขึ้นทุกวันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมว่าทองมันขึ้นจากปัจจัยในการเป็น safe haven ของมันเอง
ก็คือไม่ได้ base ว่าให้น้ำหนักไปที่เรื่องดอกเบี้ยเพียงเรื่องเดียว ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆก็ยังคงอยู่ด้วย
ครับ ผมอยากจะมองว่าดอกเบี้ยนี่แหละที่เป็นปัจจัยอื่น
อืม
ดอกเบี้ยนี่เป็นปัจจัยรองถามว่าตอนนี้ประกาศที่ผมเล่าให้ฟังว่าอยู่ๆคุณประกาศลดดอกเบี้ยมา 0.75 เลยแต่ประกาศลดจากการว่า recession ไม่เกิดแต่เงินเฟ้อดันลง ทองจะวิ่งไหมทองไม่วิ่ง ผมคิดว่าถ้าภาวะนั้นเนี่ยทองไม่วิ่งจริงๆเพราะมันจะเกิดการว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยรับรองหุ้นอย่าง หุ้นเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยวิ่งตับแลบแน่นอนหุ้น growth วิ่งตับแลบแน่นอนคือต้องเล่าก่อนว่า เงินเนี่ยเงินในฟันเงินกองทุนในตลาดโลกมันมีหลายก้อนก็จริงแต่มันมีจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเห็นว่าสินทรัพย์ไหนดีกว่าเนี่ยหรือจำเป็นต้องไปซื้อสินทรัพย์ไหนเนี่ยเขาต้องขายสินทรัพย์หนึ่ง ถ้าเกิดเราผมยกตัวอย่างรอบที่ผ่านมา Black Monday ที่ผ่านมา คือเราเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยเราเชื่อว่าสาเหตุมาจาก short covering ของ Yen carry trade ถูกไหมครับตัวนั้นเนี่ยเห็นเลยว่าแค่อยากจะต้องเอาเงินดอลลาร์ไป convert เป็นเงินเยนคืนตัว carry trade ตัวนั้นเนี่ย ก็ต้องขายหุ้นแหละต้องขายหุ้นแบบมหาศาลแหละโอเคก่อนหน้านั้นอาจจะมีเรื่องของ Hurricane Beryl ที่ทำให้ผลกระทบต่อตัวการจ้างงานด้วยนะครับก็อาจจะเกี่ยวด้วยแต่ก็จะเห็นเลยว่าแบบพอ Yen carry trade ดูเบาไปอย่างเงี้ย short covering จบแล้ว อย่างน้อยจบในรอบนั้นเนี่ยนะครับ ตัวตลาดหุ้นตัวอะไรก็กลับคืนมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามองว่ามันไม่แน่เสมอไป 18 กันยาเนี่ยที่เขาคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการลดครั้งแรก ใช่ไหมคะ
ครับ
เราไม่ได้มองว่าตรงนี้เนี่ยจะทำให้ราคาทองคำพุ่งได้ต่อ
ไม่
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 ชัดเจนเลยค่ะรอบนี้ชัดเจน
ไม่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 ผมคิดว่าเป็นเหตุผลน้อยมากเลยที่แบบอยู่ๆลด 0.5 หรือ 0.25 ผมว่าไม่ได้ทำให้ราคาทองคำพุ่ง สิ่งที่น่าจะโฟกัสจริงๆของตอนนั้นคือว่า หลังจากนั้นเนี่ยการจ้างงานเป็นยังไง ผมว่าตอนนี้การจ้างงาน non farm payroll เป็นตัวเลขที่แบบ critical สุดแล้วอะ
ในมุมมองของคุณเก่งเนี่ยมองว่ากันยาเนี้ยเขาจะใช้ยาแรงเลยหรือเปล่า 0.50 เลยไหมคะ
ถ้าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ผมเชื่อว่าจุด25ผมดู ทีมเฟดที่เป็นคนลงมติตอนนี้เนี่ยในสมาชิกที่มีส่วนร่วมในการออกโหวตที่มีสิทธิ์เสียงโหวตในตอนนี้เนี่ยผมว่า เป็นสาย conservative ซะส่วนใหญ่ แม้กระทั่งเจเน็ตเยเลนเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเป็นเฟดคนเก่าก็เพิ่งให้สัมภาษณ์โอเคแต่วันนั้นอาจจะมีเรื่องการเมืองอยู่ด้วย ก็ยังบอกเลยว่าแบบเฮ้ยนี่อย่าเพิ่งตกใจอะไรกันสินี่อย่างมากก็แค่ soft landing อะไรอย่างเงี้ย ครับเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์ที่แล้วประมาณนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเราถือเป็นโอกาสได้ไหมคะคุณเก่งเพราะว่า จากสถิติย้อนหลัง 5 ปีมาเนี่ยนะคะทองคำเขามักจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ในช่วงเดือนกันยาคุณเก่งมองว่าท่ามกลางปัจจัยแวดล้อมบวกตอนนี้เนี่ยค่ะ กันยาปีนี้จะเจออาถรรพ์อีกหรือเปล่าหรือว่าปัจจัยหนุนพวกนี้เนี่ยจะล้างกันยาอาถรรพ์5 ปีที่ผ่านมาได้ไหม
ผมว่า สำหรับทองนะ คือปัจจัยให้ลงในช่วงนี้มันก็ไม่น้อยอ่ะผมว่ามันน้อยอ่ะถามว่าจะขึ้นไหมผมว่าทุกคนก็แหวะแหยงหมดคือมันไม่ใช่เฉพาะทองเดือนกันยาเนี่ย แทบจะไม่มีสินทรัพย์ดีเลยน้ำมันยังลงเลยนะเดือนกันยาเนี่ยน้ำมันก็ลงหุ้นก็ลง ผมว่ามันไม่ได้มีเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าเทรดเดอร์ก็จะแหยงเดือนกันยาพอดีว่าเดือนกันยาเนี่ย มันเป็น เดือนสุดท้ายในไตรมาสที่3ของรอบปี คนที่ นักลง พวกผู้จัดการกองทุนเนี่ยเดือนนี้จะเริ่มต้องประเมินแล้วว่าปีหน้าจะเป็นยังไง ไม่ได้ประเมินแค่ว่า3เดือนที่เหลือจะไม่ได้ปีหน้าจะเป็นไงนั้นเดือนกันยาเนี่ยมันก็ปกติมันจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะซบเซาลงนิดนึง
การขึ้นของ Gold Spot รอบนี้ค่ะคุณเก่งสูงสุดเนาะ All Time High 2,533 อ่ะ
ครับ
คุณเก่งมองว่าการขึ้นรอบนี้มันเป็นแบบไหนแล้วคะขาเริ่มสั่นๆหรือยังหรือว่ายังไปต่อแบบมั่นคงได้อยู่คะ
คุยกันรอบที่แล้วเนี่ยผมว่าผมให้ไว้ 2,700 นะครับผมว่าผมให้ไว้ 2,700 ผมยังคิดเหมือนเดิมคือถ้า ไม่ต่ำกว่า 2,400 ไม่มีอะไรมา crash ทองลงไปได้ต่ำกว่า 2,400 ผมว่าเราเห็น 2,700 ถ้าเกิดในรอบสั้นผมคิดว่าเราเห็น 2,560 ได้ไม่ยาก
ค่ะ
ครับแต่ timing ก็เป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนว่าสุดท้ายมันเป็นตอนนั้นวันไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจจะยังไม่
ค่ะ
ระบุได้แน่ชัดไม่ได้ง่าย
ตอนนี้ Gold Spot เราได้แล้วนะว่าเบ็ดไว้แถว 2,400 ถ้าเกิดว่าไม่หลุดเนี่ยก็ยังมองขึ้นได้ต่อแบบมั่นคงในระยะยาว
ครับ ครับ
เงินบาทแข็งค่ะเรื่องนี้ต้องคุยเพราะว่าครั้งก่อนที่เราคุยกันไว้คุณเก่งบอกว่าขออนุญาตมองต่างเงินบาทอาจจะไม่ได้อ่อนก็เลยจะถามคุณเก่งต่อค่ะว่า3 เดือนที่เหลือไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยคุณเก่งมองเงินบาทเป็นยังไงบ้างคะแข็งต่อเลยหรือเปล่าหรือว่าถ้าแข็งต่อเนี่ย32พอจะเอาอยู่ไหมคะ
คือรอบนั้นเนี่ยผมมองว่าเงินบาทจะกลับมาแข็ง แต่ยอมรับว่าเร็วกว่าที่คิดคือผมไม่ได้คิดว่าแบบโอ้โห ไม่กี่วันแล้วมาถึง33เลยอย่างเงี้ยนะครับณระดับต่ำกว่า34เนี่ยผมคิดว่าเงินบาทค่อนข้างถูกแล้ว ดอลลาร์เทียบบาทเนี่ยค่อนข้างถูก แต่จะกลับไปอ่อนเลยไหม ก็ไม่ อาจจะไม่เร็วนะแต่ถามว่าระดับนี้เป็นระดับที่ น่าลงทุนในเทอมของเงินดอลลาร์บาท นะครับผมคิดว่า ผมว่าน่าลงทุน เงินบาทจะแข็งอีกไหม ผมจะประหลาดใจมากถ้ามันลงไปต่ำกว่า33และผมว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะลงต่ำกว่า32โดยภาพรวมผมเชื่อว่าเงินบาทน่าจะ เกาะอยู่เลเวลประมาณนี้อีกสัก3เดือน6เดือน หลังจากนั้นน่าจะเริ่มอ่อนใหม่
ค่ะทีนี้มันมีประเด็นค่ะคุณเก่งทองโลกช่วงนี้ก็ยัง uptrend นะคะก็ยังขึ้นอยู่แต่มันมาเจอเงินบาทเนี่ยแหละก็เลยทำให้ทองไทยเนี่ยรู้สึกจะแถวแถว39,500ยังไม่เห็นนะเห็น800แล้วก็แถวแถว40,000เนี่ย ถือว่าตรงเนี้ยเริ่มเป็นฐานได้หรือยังคะยังซื้อเติมพอร์ตได้อยู่ไหมสำหรับกลางแล้วก็ยาว
ใช่ครับเป็นช่วงที่ต้องทยอยเก็บนะครับผมคิดว่ามันเป็นช่วงที่ต้องทยอยเก็บ คืออย่างที่บอกเงินบาทเนี่ยผม โอเครอบแรกผมอาจมองว่ามันแข็งแต่ว่ามันก็แข็งเร็วกว่าที่คิดแต่รอบนี้ผมก็ยังมองว่า สุดท้ายมันกลับไปอ่อนแต่ว่ามันไม่ได้เร็วนะผมว่ามันน่าจะต้วมเตี้ยม33กว่านี่3 6เดือนเนี่ยผมว่ามีเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ เรามันเป็นฐานที่ทยอยสะสมทอง ในเทอมของเงินบาทนะครับ
คุณเก่งมีจุดให้ถัวไหมคะสักจุดที่วางไว้อีกสักระยะหนึ่งถ้าเกิดถอยหลุดลงไปอะค่ะ
ผมมองว่าเริ่มทยอยเข้าได้เลยนะเอาจริง
ค่ะก็นักลงทุนอาจจะต้องอาศัยจังหวะนี้เนาะเริ่มทยอยเก็บนะคะ
ๆครับ ครับ ครับ
คุณเก่งคะทีนี้ปลายปีมันมีอีเวนต์ใหญ่ที่รอเราอยู่เนาะก็คือการเลือกตั้งของสหรัฐเนี่ยค่ะตอนนี้เนี่ยเข้มข้นสูสีไปดีเบตดูเหมือนว่าคะแนนของอีกฝั่งคุณแฮร์ริสเนี่ยเหมือนจะเริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆคุณเก่งมองว่าตอนนี้นะคะประเด็นนี้เนี่ยมีอะไรที่ต้องโฟกัสแล้วก็มีอะไรที่ต้องระวังไหมคะ
ประเด็นแรกเลย ผมมองว่าไม่ว่าใครจะชนะสุดท้ายถ้าเกิดชนะและส่งผ่านอำนาจราบรื่นดีนะครับไม่ว่าใครจะชนะเนี่ย ผลต่อทิศทางราคาทองและเงินเฟ้อ ในช่วง6เดือนหลังจากเลือกตั้ง ผมว่าไม่ได้ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นการเราจะสังเกตได้เนี่ยคือไม่รู้คนอื่นดูโพลดูอะไรนะ เวลาผมดูคาดการณ์การเลือกตั้ง US เนี่ย ผมจะพิมพ์ไปใน Google อ่ะแล้วก็จะพิมพ์ US election แล้วก็ odds มันก็จะเป็น อัตราต่อรองอันนี้ไม่ได้ชวนเล่นพนันนะไม่ได้ชวนเล่นพนันนะครับการเล่นพนันผมไม่สนับสนุนนะแต่เนี่ยเราจะเห็นเลยคือว่า อัตราต่อรองเนี่ยให้ใครดีกว่าและตัวนี้ แม่นมากผมขอเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกัน รอบที่แล้วเนี่ยตอนที่ทรัมป์แข่งกับไบเดน ตอนช่วงหลังๆเนี่ยจะเหลือรัฐที่ผมอาจจะจำได้ไม่หมดนะแต่เห็นจอร์เจียกับเนวาดาอีกรัฐหนึ่งน่าจะเป็นเพนซิลเวเนียที่ยังนับคะแนนและคู่คี่สูสี แต่ว่าทั้ง3รัฐนี้ตอนนั้นเนี่ยคือเหลือ3รัฐสุดท้ายเนี่ยที่ยังไม่รู้รัฐอื่นเนี่ยคือยังนับไม่เสร็จแต่คะแนนขาดแล้วเหลือ3ประมาณ3น่าจะเป็นเพนซิลเวเนียแต่จอร์เจียกับเนวาดานี่ผมจำชื่อได้ น่าจะเป็นเพนซิลเวเนียที่แบบยังคุ้ สูสีอยู่แต่ทรัมป์นำ คะแนนที่นับแล้วทรัมป์นำ สื่อทุกช่องในเมืองไทยเนี่ย เชิญแขกรับเชิญมา วิจารณ์ผลการเลือกตั้งเนี่ยทุกคนกำลังพูดกันหมดแล้วว่าแล้วทรัมป์จะมีนโยบายอะไรแต่ถ้าเกิดคุณเปิดดู อัตราต่อรองในบ่อนของเมืองนอกนะ ไบเดนนำ ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าเหตุผลคืออะไรแต่ตอนนั้นผมค่อนข้างเชื่อแล้วว่าไบเดนได้ ผมยังเปิดสื่อแล้วผมยังบอกคนที่บ้านเลยเนี่ย คนพูดไม่ดูตารางไม่ดูเรท และปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอบ่อนปรับราคาให้ไบเดนนำเนี่ยเหตุผลถึงตามมาว่าคะแนนที่ยังไม่นับเนี่ยเป็นคะแนนที่ส่งไปรษณีย์มา แล้วเชื่อว่าคะแนนที่ส่งไปรษณีย์มาเป็นของ คะแนนคนอายุน้อยซึ่งจะเป็นไบเดนเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จริงๆ ผมเข้าใจว่า2อย่างน้อย2ใน3รัฐเนี่ยใน swing state 3รัฐสุดท้ายเนี่ย2รัฐไบเดนได้และสุดท้ายไบเดนชนะเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากดูว่าตอนนี้ใครนำเนี่ยคือโพลเนี่ยอย่างโพลเมื่อวานตอนดีเบตเสร็จ CNN ให้ ผมเข้าใจว่า CNN ให้แฮร์ริสชนะไปถึง 63% ประมาณนี้นะ แต่ถ้าคุณไปดูโพลอย่าง Fox อย่างอะไรเนี่ยอย่างมากก็สูสี คือโพลมันมาแล้วแต่ที่ทุกคนมีวาระของตัวเองอยู่แล้วในการ ทำสื่อนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องเล่นพนันเนี่ยมันเงินคุณเนี่ยคุณคิดอย่างดีอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ใครนำให้ดู อัตราต่อรองได้ คืออันนี้ก็แต่เราก็เห็นนะครับคือผมดูอยู่ตลอดเนี่ย ตอนแฮร์ริสมาใหม่ๆสักพักหนึ่งแฮร์ริสนำ แล้วก็ในรอบ10วันที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์นำ แต่หลังดีเบตเนี่ยแฮร์ริสกลับมานำกับผลราคาทองเนี่ย ผมเชื่อเหมือนเดิมไม่ว่าไบเดนหรือทรัมป์หรือแฮร์ริสจะได้ไม่มีผลชัดเจนต่อราคาทองหรือ สภาวะเงินเฟ้อการว่างงานอะไรนะตอนนี้เลย ในรอบ6เดือนเนี่ยยังไม่เห็น แต่สิ่งที่การเลือกตั้งจะมีผลต่อราคาทองเนี่ยที่ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดโพลมันเป็นอย่างเงี้ยไปถึงวันท้ายๆและบังเอิญว่าโพลทั้งโพลและทั้งอัตราต่อรองที่เบียดกันขนาดนี้ไปถึงวันท้ายๆเนี่ย แล้วการเลือกตั้งชนะกันแบบเฉียดฉิว ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เหมือนรอบที่แล้วไหมซึ่งเกิดความขลุกขลักอะไรตัวนั้นเนี่ย อาจจะมีผลต่อราคาทองบ้างแต่ถ้าเกิดมันผ่านไปเรียบร้อยดีอ่ะก็ไม่มีอะไรอย่างสมมติว่านับกันอยู่แล้วทำกันสัก 5% เนี่ยผมว่าจบ ไม่การเลือกตั้งรอบนี้ไม่มีผลต่อราคาทองเลย คือคนแปลไม่ออกเหมือนกันว่าตกลงใครได้แล้ว ฉันควรจะ ข้าพเจ้าควรจะซื้อหรือขายแล้วทองดีไม่ได้มีใครแปลออก คือทรัมป์อาจจะเป็นคนที่สามารถ โกหกออกสื่อได้เสียงดังๆอาจจะดูเป็นคนแบบ มีบุคลิกที่ไม่ได้เป็นแบบ formal แบบแผนมากแต่เขาไม่ได้ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้บ้าขนาดว่าจะทำให้โลกมันปั่นป่วน อย่างน้อยเขาไม่ได้ทำให้อเมริกาปั่นป่วนคือเขาอาจจะเป็นคนที่ แก้ปัญหาระยะสั้นโดยไม่สนใจปัญหาระยะยาวโอเคแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรให้มันปั่นป่วนขึ้นดีไม่ดีเขาสามารถทำให้สงครามยูเครนจบลงได้ด้วยซ้ำ โดยไม่ต้องแคร์หลักการอะไร
ทีนี้คุณเก่งมองว่าดอกเบี้ยมันไม่ได้ตัวไม่ใช่ตัวหลักมันมีหลายตัวที่ขยับเข้ามาแวดล้อมหลายๆตัวเข้ามา อยากให้คุณเก่งให้กรอบสักรอบหนึ่งก่อนที่เราจะ จากกันไปนะคะ
ครับ
ให้กรอบอีกสักรอบหนึ่งสำหรับทองคำแท่งค่ะ
ผมขอนี่ก่อนพอดี คุณตุ๊กติ๊กพูดถึงเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยผมยกตัวอย่างเมื่อคืนเลย เมื่อคืนเนี่ยคือปกติอ่ะ ตาม สมมติฐานพื้นฐานเนี่ยสุดอ่ะลดดอกเบี้ยเยอะหุ้น growth ควรจะขึ้น ถูกไหมหุ้น growth ควรจะขึ้นอ่ะก็ต้นทุนกู้ยืมน้อยลงก็ลงทุนง่ายขึ้น แต่เมื่อวานเนี่ยปรับคาดการลดดอกเบี้ยจากให้น้ำหนักที่จะลดดอกเบี้ย 50% 0.5 เนี่ยน้อยลงให้ 0.25 มากขึ้น คือทิศทาง เรียกยังไงเด expect แล้วน้อยลงถูกไหม ปรากฏหุ้น growth ขึ้น เพราะอะไรหุ้น growth ถึงขึ้น เพราะคนตอนนี้ดูกันที่ว่า รู้อยู่แล้วเฟดลดดอกเบี้ย แต่อยากรู้ว่าเฟดลด ด้วยแรงกดดันของเศรษฐกิจถดถอยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นโฟกัสที่เศรษฐกิจจะถดถอยหรือเปล่า ถ้าเศรษฐกิจยอมดูแล้วว่าไม่ถดถอยเนี่ย จะลดเท่าไหร่ลดช้าลดเร็ว เดี๋ยวมาว่ากันทนไหว อ๋อเรื่องกรอบโอเค ให้เหมือนเดิมครับ 38,000 43,000ครับ จริงๆจะขยับขึ้นนิดนึง จริงๆ ขยับขึ้นได้นิดหน่อยอาจจะถึงสัก 40,000โอ้โหแต่มันก็เหลือ3 เดือนเองเนาะ ผมว่า 43,000แล้วกันเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
กรอบทองคำนะคะก็ยังคงมองกรอบเดิม
ครับ
นะเงินบาทปลายปีจะน่ารักหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องลุ้นกันต่อนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาน่ารักคุณเก่งก็อาจจะขยับได้นิดหน่อยแต่ก็ยังเบรกที่
ครับ
43,000 อยู่นะคะสำหรับกรอบบนของราคาทองคำนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้เราก็ได้อีกหนึ่งมุมมองการลงทุนจากคุณเก่ง CEO ของ GCAP GOLD ขอขอบพระคุณไปอย่างมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ